อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
Love สองศูนย์สองศูนย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับในรายการ
ครับผม ดูดวงกับขุนอัดครับ
ครับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์ขุนอัดนะครับและผมเก่งคนดีคนเดิม
ครับผม
วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกันยายนสำหรับราศีอะไรครับอาจารย์
ราศีสิงห์ครับ
ราศีสิงห์
ครับผม
ราศีสิงห์นี่คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
วันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ ถึงวันที่ สิบหก กันยานะครับ
งั้นผมขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ให้กับชาวราศีสิงห์เลยนะครับ
ครับผม
อืมเห็นจากหน้าไพ่แล้ว เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้
ก็บางที อย่างงก
<laughs> อาจารย์เปิดหัวมาผมผมพูดไม่ออกเลยบอกว่าอย่างงก
ครับผมอย่างงก
โอเคอันนี้เปิดภาพรวมก่อนแล้วกันอย่างงกนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันว่าด้านในจะเป็นยังไง
ครับผม ครับ
เอาเรื่องงานก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์เรื่องงานสำหรับชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม คืองานดีเงินดีนะครับ บางทีอ่ะคนเราอ่ะ
ครับ
คือ รายได้มันดีใช่ไหม
อืม
แต่บางคนเขาอดอ่ะ เพื่อนร่วมงานเขาอดเนี่ย
อ๋อ ครับ
เออเราก็ต้องแบ่งให้เขาบ้างนะฮะอ่า
อ๋อที่ก็เกริ่นมาตอนต้นรายการอย่างงกก็คือ
ก็คืออย่างงก
งานคุณดีเงินคุณดีคุณก็ต้องแบ่งปันนั่นเองอ๋อ
ครับ แบ่งปันบ้างครับแบ่งปันอ่ะสมมติ
ครับอาจารย์
วันนี้คุณขายได้
ครับ
เอ่อ ยี่สิบรายลูกค้า
ครับ
นะครับ แต่เพื่อนอ่ะยังขายไม่ได้เลย
อืม
เออหรือว่าขายได้รายสองราย เป็นไปได้นะครับ คุณควรที่จะนะ
ครับ
เออเอายอดขายให้เพื่อนบ้าง
แบ่งปันกันไป
นะครับ ใช่
โอ้โห ถือว่า ท่านดีแล้วท่านก็ต้องส่งเสริมคนอื่นด้วย
ครับ
นะครับถ้าสำหรับพวกงานประจำบ้างนะครับอาจารย์เป็นไงบ้าง
ครับ คือสำหรับ
เขาก็ดีเหมือนกัน
ดีเหมือนกันนะครับสำหรับงานประจำเนี่ยจริงๆก็
ครับ
คือบางทีอ่ะ หัวหน้าจ่ายงานมา
ครับ
แล้ว เราเก็บงานไว้คนเดียวอ่ะมันต้อง
อืม
มันต้องบางอย่างงานมันต้องใช้คำว่าประสานงาน
ช่วยกันสร้างผลงานดีก่ว่า
ใช ใช่ คือไม่ใช่ว่าจะเก็บไว้คนเดียวไว้เอาเอาหน้าคนเดียวเอาผลงานคนเดียวนะครับ
ครับ ครับ ก็
บางอย่างมันก็ต้อง
ช่วยเหลือ
คือ ครับ
ซึ่งกันและกันต้องแบ่งปันกัน
ใช่ คุณกินเหล้าด้วยกันแล้วคุณจะไม่ให้กันมั่งเลยเหรอไง
อืมก็
อืม
อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับภาพรวมก็คือจะที่เกริ่นไปตอนรายการอย่างอย่างงก
ครับผม ครับผมอย่างงกฮะอย่างงก
นะครับ แต่ก็ถือท่านดีอยู่แล้วท่านก็สนับสนุนผู้อื่นด้วยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์
ครับ ใช่
แล้วเรื่องของโชคลาภเขามีไหมครับอาจารย์
โชคลาภ
ในด้านอื่นๆนอกจาก
มีนะมี
อืม
มีมีโชคลาภมีโชคมีลาภแต่ก็ เอ่อพออ่าพอได้ชื่นใจนะ
พอได้ชื่นใจมีบ้าง
ครับ มีบ้างไม่ได้มากมายนะครับ
ถูกหวยรวยเบอร์
ก็ก็มีโอกาสนะครับ
มีโอกาสที่จะถูกใช่ไหมครับ
มีโอกาสที่ถูกนะครับ
ถือว่าดีหมดเลยนะครับเนี่ยนี่ยังไม่ได้ไปเรื่องถัดไปเลยครับ
ครับผม ครับ
พอเรื่องถัดไปครับอาจารย์ความรัก ชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเนี่ยความรักเนี่ยผมว่าอยู่ในช่วงที่เอ่อเขาก็เรียกว่ากำลังดูใจ
กำลังดูใจ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้ความรักมันกระชับไม่ว่าคนที่เพิ่งเป็นแฟนนะครับมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 อืม
ควรที่จะไปเที่ยว
คนที่จะไปเที่ยวในช่วงนี้เพื่อ
ใช่ เพื่อ
กระชับความสัมพันธ์
กระชับความสัมพันธ์
อ๋ออย่า
นะครับ
อย่าเป็นอะไรนะอาจารย์บอกผมอย่าเป็นมดแดงแฝงพวงมะม่วงอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
<laughs> คือนั้นก็แค่แอบมอง
ใช่
ก็ไปเที่ยวก็เรียกว่าไปสร้างความสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับผม ครับ ก็ไปเที่ยวนี่ไปวงไปวัดไปไหว้พระก็ได้นะครับอ่า
อืม มันไม่ได้มีแค่เรื่องสำคัญเดียวไปเสริมดวงเสริมโชคชะตาก็ได้ด้วย
ไม่ใช่ ใช่ใช่
นะครับเอาสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วล่ะครับอาจารย์
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
ครับผม
ก็ไปรักกันดีอยู่แล้วก็ไป
ครับ ไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เที่ยวเพื่อ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
นะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
อืมก็ถือว่าดีหมดเลยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์แล้วเรื่องสุขภาพของเขาล่ะครับอาจารย์ดีไหมครับ
ครับผม เออสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับสายตานะครับบางทีเป็นไปได้ที่ท่านช่อง
โอ้โหตรงกันข้ามเลย สายตา
เอ่อจ้องจอคอมมากเกินไปนะครับอ่าเพราะฉะนั้นควรที่จะหาแว่นกรองแสงมาใส่นะครับ
อืม ครับ
ท่านที่สายตาสั้นก็ อาจจะต้องถึงคราวที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแว่นนะครับ
อืม ครับก็ต้องระมัดระวังกันให้ดี
อืม ใช่
ช่วงนี้ยิ่งความรักดีอยู่ด้วยอย่าให้เขาเรียกว่าความรักมาบังตา
ครับ
นะครับช่วงนี้มีปัญหาเรื่องตาอยู่ด้วยเขาอย่าให้เรื่องนี้มาบังเรา
<laughs> ครับผม ใช่
นะครับผมไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยเรื่องอื่นมีอะไรมีครับอาจารย์
ก็จริงๆนะครับช่วงเนี้ยนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้ไปทำบุญนะครับ
ครับ บุญ
ต่อชีวิตสัตว์นะครับ
ต่อชีวิตสัตว์อืม
ไอสัตว์ที่ถูกขังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ไปปล่อยเขาซะนะครับ
ปล่อยโคปล่อยอะไรพวกนี้
ครับโคกระบือนะครับโคโยตี้ไม่ต้องปล่อยนะครับ
ครับ ครับ <laughs> ครับอาจารย์โอ้อาจารย์เหมือนรู้นะผมจะพูดอะไรผม
ครับผม
<laughs> อันนี้อันนี้คือแซวเล่นกันเฉยๆนะครับอาจารย์
ครับ
<laughs> ครับมีสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับอาจารย์สำหรับชาวเพศที่สามเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชาวราศีสิงห์
อ่าสำหรับเอช สามขอสามใบนะครับสามใบนะฮะ
สามใบขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับ
ครับผม
อืม ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับชาวราศีสิงห์
ก็
ของเพศที่สามหรือเพศทางเลือกนั่นเอง
สำหรับเพศทางเลือกนี้นะครับ
ครับ
โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ในโปรเจกต์ที่ทำนะครับ
อืม
สูง
โอ
หรือว่า
้
ผ่านแล้วกันโปรเจกต์นี้ผ่านทุกอย่างนะครับ
ถ้าที่ผมฟังหลายๆคลิปของเพศที่สามมาของเขาเรื่องงานเขาดีหมดเลยนะครับอาจารย์
ดีหมดครับ
ถือไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงเลย
อืมก็มีบ้างเป็นบางส่วนนะครับ
อืมครับผมพูดพูดมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
คงไม่ต้องถามเรื่องงานดีเงินก็ต้องดีด้วยเช่นกัน
ก็ได้ดีด้วยเช่นกันครับ
ไม่น่าเป็นห่วงสำหรับ
ครับ
ชาวราศีสิงห์แล้ว
ครับ
เรื่องของความรักเขาบ้างครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับเดือนนี้
ความรักนี่ต้องเรียกว่าแม่ไม่ปลื้ม
แม่ไม่ปลื้ม
ครับผม
โอ้โหนี่เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ
ครับ
สำหรับคนส่วนใหญ่เลยนะปัจจุบันก็คือ
อ่า
ที่บ้านไม่ชอบพ่อแม่ไม่ปลื้มอะไรเงี้ยครับ
ใช่
แล้ว ไม่ปลื้มนี่คือพาไปหาที่บ้านแล้ว คุณแม่ไม่โอเค
ไม่โอเค
อย่างนี้ครับอาจารย์
ครับผม
ยังมีอยู่ใช่ไหมครับสมัยนี้
มีครับมีมันเรื่องปกติครับ
อืม แล้วก็ต้องทำตัวต้องมีวิธีการวางตัวไงครับอาจารย์มีแนะนำทำใจเลย
ทำใจ ครับผม
ต้องใช้ความอดทนเพื่อจะให้ผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้เท่านั้นเลย
ก็ ใช่ นะครับ ครับผม
โอ้โหก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์สำหรับ เพศทางเลือกนะครับสำหรับคนที่มีความรักอยู่
ครับผม
แล้วคนโสดครับอาจารย์มีเกณฑ์จะได้คู่ไหมครับช่วงนี้
ก็ถือว่าไม่มีก็ได้นะครับ
ไม่มีเลย
เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะฮะ
โอ้โห ก็ต้องอดทนไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยว
ครับผม
ช่วงนี้ก็ต้นฤดูหนาวแล้วผมว่า มาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์
ครับ
และเรื่องสุขภาพของเขาล่ะครับอาจารย์
สุขภาพไม่น่าเป็นห่วงนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ดีหมดเลย
จะ ก็จะ ให้ระวังเรื่องนึงนะครับ อืมไม่รู้นะในสำหรับผมเนี่ยผมอยากให้ เพศที่สามเนี่ยนะครับ
ครับ
ไปปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
นะครับ
มีมีมีเขาทำไมถึงต้องปลูกต้นไม้ครับอาจารย์ที่ถาม
อย่างแรกเลยก็คือมันได้มันช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
สิ่งแวดล้อม
แล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยนะบางคนคิดไม่ถึงนะครับ
ครับ
ต้นไม้เนี่ยมันให้ร่มเงากับนกกา
อ๋อ
มันเป็นที่พึ่งพาให้กับสัตว์ได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยเรื่องเนี้ย มันจะทำให้เขามีบริวาร
เขาเรียกว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับ
ครับผม
เคล็ดลับเลยครับ
ครับ
สุดยอดสำหรับนี้ผมอันนี้อันนี้พูดตรงๆว่าส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอาจารย์ว่าคือการปลูกต้นไม้จะเป็นการแบบต้นไม้โตขึ้นเป็นร่มเงาให้สัตว์ต่างๆได้พักพิงได้อาศัยก็คือเป็นเหมือนการสร้าง
ครับ ใช่ ใช่ ครับ
เขาเรียกบริวาร
ใช่
กัลยาณมิตรอะไรพวกนี้ด้วยโหถือว่า
ครับผมเพราะว่าอย่างต้นไม้เนี่ย
ครับ
ฝั่งมันจะโตมันจะอะไรมันต้องใช้เวลาแล้ว
ครับ
มันจะยั่งยืน
อืม ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมมองว่าเฮ้ยผมก็ไม่ทราบมาก่อนเป็นเรื่องที่ดีมากๆก็
ครับผม
ฝากกันไปปลูกต้นไม้นะครับดูแลธรรมชาติกันด้วยช่วงนี้
ครับผม ใช่
ก็ครบถ้วนกระบวนความสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ จะมีอะไรจะฝากไว้ทั้งนิดนึงไหมครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้
เอ่อสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ
ครับ
ก็ ต้นไม้เป็นมิตรช่วยดูดควันพิษแทนท่านนะครับ
โอ้โหโอ้โหอันนี้นี่เหมือนออกมาจากนี่คมยิ่งกว่ามีดอีกนะครับเนี่ยอาจารย์
ครับผม
ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านอาจารย์ขุนอัฐเนตรอัคคีนะครับผมเก่งคนดีคนเดิมนะครับต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และ
กดแชร์ครับ
กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับรับรองว่ามีคลิปดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับชาว Love สองศูนย์สองศูนย์นะครับที่ดูมาถึงช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากๆนะครับวันนี้เรามีเคล็ดลับนะครับการใช้คาถาเงินล้านของหลวงพ่อปานมา บอกกันนะครับ จะใช้อย่างไรให้ปังให้ดังให้มีเงินนะครับ วันนี้เขาเรียกว่าทุกคนก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องเชิญท่านอาจารย์
เอ่อ
พูดถึงเคล็ดลับให้ฟังกันนิดนึงครับ
ครับผม คือจริงๆอ่ะ การใช้คาถาเงินล้านของหลวงพ่อปานเนี่ยนะฮะ
ครับ
<coughs> บางท่าน ไม่รู้ หรือว่าอาจจะใช้กันแบบ ที่ไม่รู้เคล็ดลับมาพักใหญ่แล้ว
ครับ ครับผม จะเป็นครับ
คือ คือในสมัยก่อนเนี่ย ผมได้หนังสือมาเล่มหนึ่ง เป็นหนังสือที่
ครับ
เอ่อ ท่านเจ้าของโรงเรียน พาณิชย์ย่านฝั่งธนท่านหนึ่ง
อืม
พิมพ์ถวายหลวงพ่อนะครับ
ครับ
คือในหนังสือนั้นนะมีมีบอก
บอก
การใช้ เอ่อพระคาถาบทเนี้ยนะฮะ
อืม
คือถ้าจะให้ได้ผลเลยเนี่ย
ครับ
เขาให้ให้ท่องคาถาบทนี้นะครับ
ครับอาจารย์
ตอนใส่บาตร
ตอนใส่บาตร
ใช่ ตอนใส่บาตร
เน้นย้ำว่าเป็นตอนที่ใส่บาตรนะครับ
ครับพระตอนเช้าก็คือเราตักบาตรเราก็ท่องคาถานี้ไปจนฝ่าเราจะตักบาตรเสร็จ
ครับ
ใส่ใส่กับข้าวใส่อะไรเสร็จ เราจะหยุดต่อเมื่อ ตอนที่พระให้ศีลให้พร
ครับอื
อ่า แค่นั้นแหละครับ
ม แล้วต้องท่องกี่จบอะไรไงไหมครับอาจารย์
ไม่จำเป็นครับ ก็คือท่องไปได้เรื่อยๆแล้วในระหว่างตักบาตรนะสมมติเราพระเดินผ่านมาปุ๊บ
ท่องไปได้เรื่อย
เรานิมนต์พระ
ๆครับ
พอนิมนต์พระปุ๊บ ในใจเราก็ต้องท่องคาถานี้เลย
อืม
อ่าท่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆระหว่างตักก็จะพระกี่องค์ก็แล้วท่องไปให้ให้
ครับ ครับ
เอ่อจนเสร็จพิธีนะครับ พอพระเราเสร็จพระให้ศีลให้พร
ครับ ครับ
นั่นแหละนั่นเราเราค่อยหยุด จะกี่จบก็ได้ไม่จำเป็น
อืม ไม่จำเป็น
ไม่จำกัดนะครับ
ก็ขอให้ท่องอย่างต่อเนื่อง
ขอให้ท่องอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แล้วในกรณีที่ บ้านท่าน
ครับ
ไม่มีพระเดินผ่าน
ไม่มีพระเดินผ่าน
หลวงพ่อท่านก็เคยบอกว่า
ครับ
ให้หาภาชนะมาสักอันหนึ่ง
ครับ
นะครับ ตักบาตรโดยใช้ข้าวสารก็ตักใส่ในภาชนะนั้น
อ
ในระหว่างตักก็คือท่องคาถานี้ไปด้วย
ืม หมายถึงก็เตรียมภาชนะภาชนะอะไรมาก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
สำหรับเก็บข้าวสารที่เราจะต้องตักใส่บาตร
ครับ
อพอภาชนะนี้เต็มเราค่อยเอาข้าวสารเนี่ย
ครับ
ไปถวายวัด
ครับ
หรือว่าจะเอาไปทำบุญตามสถานสงเคราะห์ต่างๆก็ได้
โอ
นะค้รับ
ครับ
แต่มันก็จะมีเคล็ดลับอีกอันหนึ่งสำหรับผู้ที่อยู่คอนโด
ครับ ครับ
คือไม่ได้หุงข้าวไม่มีไม่มีหม้อไม่ไม่ได้ทำอะไรกินเลยเงี้ย
ครับ ครับ
ก็คือใช้วิธีการนี่นะครับ กระปุกออมสิน
กระปุกออมสินนั่นเองครับโหนี่ทุกคนก็ทำได้เลยนะครับอาจารย์
ครับ หยอด ครับ ก็หยอดหยอดกระปุกไปครั้งละบาทครั้งละบาท
ครับ ครับ
จนกว่าจะเต็มบาท
ครับ
คือตอนนี้ผมก็ ยังไม่เต็มบาท
ครับผมตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
ครับผม ก็ยังยังขาดอยู่อีกพอสมควรครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
ก็เขาบอกว่าเป็นวิธีการที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้าน
ใช่ครับ
ขอแค่มีหนึ่งความมุ่งมั่น
ครับ
ความตั้งใจที่จะทำ
ใช่ ครับ
นะครับอาจารย์ต่อครับอาจารย์
แล้วก็จริงๆเนี่ยนะฮะ อย่างอย่างพอเต็มบาทเนี้ย แล้วค่อยเอาเงินในนี้นะครับ
ครับ
ไปทำบุญ
อื
ไปถวายพระก็ได้หรือจะเอาไปทำอะไรก็ได้ที่เป็น
ม ครับ
เอ่อการกุศล
ครับ
อย่าเอาไปซื้อเหล้าแล้วกันนะครับ
อืม อืมไม่ครับเราตั้งใจมาแล้วครับอาจารย์เราต้อง นำไปทำบุญเท่านั้น
ใช่
ครับผมแล้วอานิสงส์ที่จะได้รับมีอะไรบ้างครับอาจารย์
คืออานิสงส์ของพระคาถาเงินล้านเนี่ยนะครับ
จากการทำ ครับ
คืออย่างแรกเลยก็คือมีเงินเข้ามาตลอด
ครับ
อย่างร้านค้าเงี้ยนะฮะ
ครับ
ผมเคยให้ บรรดา คนที่มาดูดวงกับผมเนี่ย
อืมครับ
เอาไปท่อง
ครับ
ปรากฏว่า วันไหนลืมท่อง
ครับ
ยอดตกหดหาย
โอ้โห
แต่พอท่องปุ๊บ
ยอดตกครับ
ยอดขึ้นปั๊บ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 
ครับโอ้โห
ได้ดังใจนะฮะหรือบางคน
อืม
เอ่อวันนี้ไม่มีตังเลย
ครับ
ท่องคาถาเนี่ย ได้เงินมา
ครับ โอ้โหเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก ผมเรียกว่าว้าวเลยนะครับ
ก็ มันก็ไม่เชิงว้าวแล้วครับก็
อาจารย์
มีคนก็ให้ตังค์ใช้
<laughs> ครับก็เชื่อว่า
ก็แต่จริงๆก็คือ
ครับ
มันมันก็ขึ้นอยู่กับพระคาถาไง
อ๋อครับ
ก็เอาตังค์มาให้ใช้อยู่ดีๆก็มันได้มานะฮะ
ครับ ก็ เชื่อว่า ชาวเลิฟหลายๆท่านนี่ก็น่าจะอยากทราบกันแล้วนะครับถึงคาถาว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวให้อาจารย์ ท่านท่องให้ฟังหรือว่า วิธีการสวดให้ฟังแล้วกันนะครับอาจารย์
อันดับแรกนะครับคือให้ขึ้นด้วยพุทธมะอุแล้วก็ต่อด้วยนะโมพุทธายะนะครับ อันเนี้ย
ครับ
ใช้เฉพาะท่อนแรกครั้งแรกเท่านั้น
ครับ
แล้วที่เหลือก็คือวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมานะพุทธสะสวาโหม
ก็คือท่อนแรกก็ให้ท่องแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ
พอหลังจากที่รอบที่สองรอบที่สามก็ให้ท่องเฉพาะท่อนที่สองที่อาจารย์บอกมา
ใช่ครับ
ถือว่า
ก็
ไม่ยาก ทุกคนทำได้แน่นอน
คือ อันนี้เป็นเป็นของที่ผมศึกษามานะ
ครับอาจารย์
ที่ผมรู้มาที่ผมจำมานะครับ
อืม
ส่วน พระคาถาเนี้ยอาจจะมีบทอื่นอะไรอื่นเนี่ยอันนี้ผม
ครับ
ผมไม่รู้
ครับอืม
อ่าผมจะใช้ของผมของผมอยู่แค่นี้นะครับ
ใช่ครับผมโอ้โหถือว่าเป็นพระคาถาที่เขาเรียกว่าท่องไม่ยาก
ครับผม
สามารถทำได้
สั้น
ทำได้ที่ทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านได้ทุกวันเลยนะครับ
ๆครับผม ครับ
ก็ทำทุกวันเป็นจิตเป็นกุศลผมว่าเงินล้าน รอท่านอยู่ไม่ไกลแน่นอนใช่ไหมครับอาจารย์
คือ ท่องคาถาแล้วเราก็ต้องทำมาหากินด้วยนะครับ ไม่ใช่ท่องอย่างเดียวนะฮะ
ครับอาจารย์ครับ
แต่จริงๆนะคือถ้าเป็นไปได้นะ
ครับ
เอาพระคาถาบทนี้มาเป็นบทกรรมฐาน
อืม
ระหว่างนั่งสมาธิก็เปลี่ยนเป็นท่องคาถานี้จาก สัมมาอรหังหรือพุทโธพุทโธอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เปลี่ยนเป็นคาถาบทนี้ดูลองใช้ดูครับ
โอ้
ผมว่า เงินมาแน่ๆ
เชื่อว่านะครับ ชาวเลิฟทุกคนทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็เราก็หวังไว้อย่างยิ่งนะครับว่าชาวเลิฟทุกๆท่านเลยจะมีเงินล้านใช้กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับเคล็ดลับดีๆ
ครับผม
วันนี้สำหรับผมเก่งคนดีคนเดิมนะท่านอาจารย์ขุนอาจต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแต่จะเป็นคลิปอะไรนั้น ห้ามพลาดเลยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe ด้านล่างคลิปของพวกเราด้วยนะครับรับรองเราจะมีรายการดีๆแบบนี้มาฝากทุกท่านเช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้ต้อง
แป๊บหนึ่งนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้โหมีกดแชร์แล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ